สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ในปัจจุบันนะครับ ในยุคที่อะไรอะไรก็ออนไลน์ง่ายที่สุดนะครับ วันนี้นะครับสำหรับสาวกของแอป Lazada นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับแคมเปญ สิบสอง สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับว่ามีอะไรเด็ดๆ โดนๆ ดีๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูที่นะครับ แคมเปญของเขานะครับ สิบสอง สิบสอง นะครับ Biggest on Day Sale นะครับ เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ มาดูที่ปฏิทินของแคมเปญนี้นะครับ อ่ะ ในวันที่ หก ธันวาคมนะครับ พบกับดีล สิบสอง บาททุกเที่ยงวันนะครับ อ่ะ ในตอนเที่ยงครับ เพื่อนๆเข้าไปรอเลยนะครับ หรือว่ากดนะครับ อ่า แจ้งเตือนนะครับ ในแอปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ากดยังไงนะครับ อ่า วันที่ เจ็ด นะครับ พบกับ free sale นะครับ จองดีลพิเศษกว่า อ่า วันแคมเปญอีกนะครับผม อ่า ก็น่าจะถูกมากๆเลยนะครับ ในวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ Lazada โบนัสนะครับ ก็เป็นการเริ่มเก็บโบนัสหรือว่า อ่า ใช้โบนัสต่างๆนะครับผม อ่า วันที่ เก้า นะครับ Crazy Flash Sale นะครับ ก็เป็นการลดกระหน่ำ Summer Sale กันไปเลยนะครับ วันที่ สิบ ธันวาคม วันตุนคูปอง แล้วก็เพิ่มลงรถเข็นนะครับ อ่า เพื่อเตรียมตัวนะครับ จ่ายหรือว่าช็อปในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่า วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันสองดีลแบรนด์ดัง แบรนด์ดังต่างๆนะครับ ก็จะมาลดราคามากมาย เราไปกด อ่า ลงรถเข็นไว้นะครับ เพื่อที่จะวันที่จะใช้ซื้อได้จริงๆ คือวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ นั้น เราจะสามารถกดซื้อได้ทันเพื่อนๆคนอื่นนะครับ เพราะว่า อ่า เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ สำหรับ อ่า หาช้อปปิ้งนะครับ ออนไลน์ทุกคนเลยนะครับ อ่า ซึ่ง อ่า เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันใน อ่า ในหน้าแอปแล้วกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ อ่า กดไปที่ลิงก์ที่แสดงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เปิดไปที่แอปนะครับ อ่า โอเคนะครับ สิบสอง สิบสอง จัดเต็มตลอด สาม วันลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ซึ่งเป็นการเก็บโบนัสเพื่อใช้จ่ายเป็นคูปองได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมทำมาแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้ไป สามร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ อ่า เป็นการใช้ ห้าร้อย บาทเพื่อลด ห้าสิบ อ่า เพื่อใช้คูปองเนี่ย ห้าสิบ บาทเป็นส่วนลดนะครับ ทุก ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็คูปองต่างๆ สามารถเก็บได้เลยครับ เก็บไว้เพื่อใช้จ่ายนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ที่ขึ้นมาแสดงตรงนี้นะครับ อ่า ก็เราเลื่อนดูได้เลยนะครับ มีหลากหลายมากมายนะครับ ดิว สิบสอง สิบสอง ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มลงรถเข็นไว้ได้นะครับ ของแบรนด์ดังต่างๆนะครับ อ่า ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะอยู่ในหน้าของเพจอ่า หน้าลิงก์นี้หมดเลยนะครับผมหน้าแคมเปญนี้นะครับโอเคนะครับดีลร้อนแรงต่างๆนะครับอ่ามันก็จะแสดงขึ้นมานะครับตามลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับโอเคผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมใครสนใจก็เข้ามาดูได้เข้ามาเพิ่มลงรถเข็นได้นะครับ อ่า ดีกว่าเราไปซื้อของอ่าอื่นๆในอ่าเวลาที่ไม่ได้เป็นเซลล์แบบนี้นะครับอ่าถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพราะว่าลดถึงหกต่อนะครับผมอ่าในหน้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเลื่อนดูไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมมีครบทุกอย่างส่งฟรีนะครับ Lazada Bonus ดีลประหยัดสินค้าคุณภาพเคล็ดลับหกต่อ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในหน้าแคมเปญนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาดูเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับส่วนวิธีการใช้โบนัสผมก็ได้ทำคลิปไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เลื่อนดูได้ในช่องได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับมีข้อสงสัยอื่นๆนะครับอ่าที่เพื่อนไม่เข้าใจนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็เก็บโบนัสไปแล้วนะครับวันนี้เก็บเพิ่มไม่ได้ อ่าโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ